บ่าวไทโส้สวัสดีครับ มีอาหารไปฝาก นัยโพธิกับแดยังคือเออคนคนคนบ้าเห็ดนะครับ เอฟ ซี นี่ มี หนึ่งกบ บุษเหรอ บุษเหรอ มีหนึ่งกบมีลาบเทานะเจียวมีลวกผัก นะครับคุณยายบอกว่าเอาไปให้เด็กขึ้นด้วยนะ เอฟ ซี ผมก็จะเดินไป อ่า นะครับ ข่าวเย็นนี้นะครับ เอฟ ซี ผมก็กินอิ่มแล้ว เอฟ ซี อร่อยแล้วนะครับ ยูยี่สเลนเดอร์ไปด้วย สองตัวเนี่ย โอ้โหบายข้าวยังไม่เสร็จเลยนะ มีพี่ชายกับมี พ่อเพชร นะครับผม ทางวันในวันนี้นะครับผม เอฟ ซี แผนกผมผมเป็นแผนกไถ อืม เออ อืมบันทุกทุกเกนในทุกเกนใน เอ็ดในทุกเกนใน ทุกเกนในโพธิ อ่า สองผู้สองผู้เมียเคยถูกกันหรือเปล่าเนี่ย น้ำเสียงน่ากลัวตลอดเลย งงเลยผม เสียงปีศาจสุรา เอากับข้าว
อะไรนะโอ้
เต็มถาดเลยเนี่ยยายฝากมาเอา
โอ้อะไรล่ะ
ไม่รู้แหละ
โอ้
มีอะไรไม่รู้
กำลังมาเลย โอ้พี่บ่าวห่ออะไรมานี่
อ่ะ
โอ
ทนายเจ้าแว่นนะพี่บ่าวเลยบอก
้ เออพี่บ่าวเอาแว่นหน่อย
ไม่ได้ มีหนึ่งกบมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคุยเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
อืมเรื่องเออเรื่องแว่นทีหลัง
เรื่องอื่นไว้ทีหลังเรื่องกินมันต้องเรื่องใหญ่ไว้ก่อน
แล้วกินไว้ก่อน
ยังไม่ได้ล้างถ้วยให้เจ้าเลย
เออ หนึ่งกบอ่ะ
โอ้โห
อร่อยมากกินแล้วเมื่อกี้อร่อยเลย
ตอนนี้มันมีกบด้วยบ่
นี่กบไทยนาไง
ฮะ
กบไทยนาพี่ชายไทยนา
เอาไถนามันมีกบบ่
มีดิผมได้ไทยนาตอนแรกก็ได้อยู่
อะไรนี่คิวเจลอะไรนี่
หลับเทา
โอลาบเท้าโอ้โหแล้วก็มี
เออ ผมกินแล้วมือหลับเทายังไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ว่า
เจล
นึ่งกบเอาเจียว
มีผักโอ้โห
เออ
พี่บ่าวเอ้ยรู้ได้ไงว่าไม่มีกับข้าวเย็นนี้
โอ้ตลอดเลยเคยมีหรือเปล่า <laughs> เออเอา
แกงหอย
มันต้องชมไว้ก่อน
หอยจ้อยบ่
โบเดอร์หอยอ้วน
ไม่ได้กินบ่อย
หอยไหมบ่
เด้อ หอยอ้วน
นะ
เหรอ นึ่งกบอร่อย
นึ่งกบโคตรอร่อยเลยบอก
เออ
โอ้เดี๋ยวผมเก็บดีๆก่อนเดี๋ยวหมา
ขอบคุณนะคะคุณยาย
อืม
ไปกิน โอ้ผมรอดแล้วเย็นนี้
ไม่มีอาหารจะแกงอ่อม
ว่าจะแกงหอยมันไม่เลยนะ
หอยจุ๊บ ตั้งใจแล้วก็แกงเลยเหลือก็กินพรุ่งนี้เช้า
เออ
เออ
สุดยอดเลยพี่บ่าวอู้นี่
ใส่ใส่กะทิบ่
ไม้แกงอีสานนี่แหละ
เอาพี่บ่าวมาแล้วเดี๋ยวมอบสิ่งนี้เลย
เนาะไหน
ขอบคุณสำหรับ
บ้านเจ้ามีไอ้นั่นไหม
มีอะไรมีหมดแหละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณงามๆก่อน
มีมีหมดอะไรเลย
ไปไอ้นั่นน่ะแค่ปูนะ
ไม่มี
เมื่อกี้เขาบอกว่ามีหมด
ขอบคุณสำหรับกับข้าวดีๆ
เออเอาเอา
นะขอบคุณมากๆฝากขอบคุณไปถึงแม่พี่บ่าวด้วย
อืม อืม อิ่มนี่
เอ่อเอา มอบสิ่งนี้เลยพี่บ่าว
อะไรอะ ครับผม
จากยังยังยัง
เดี๋ยวก่อน
อืม
เราสวัสดีครับผม
อ่าจากผู้ใหญ่ใจดีไม่รู้ว่าท่านให้เอ่ยนามหรือเปล่านี่ถ้าถ้าจะเอ่ยนามก็น่าจะเอ่ยได้อยู่
เหรอ อ๋อ ครับ
นี่แหละ คุณ กิติวัฒน์
กิติวัฒน์นะครับผม
แต่ไม่ต้องอ่านไม่ต้องเอ่ยนามสกุลท่าน
เอ่ยนามสกุลเพื่อนเด้อ
เหรอ
ท่านได้
โอ้
มอบแว่นให้คนละอัน
เหรอ
ใช่
โอ้แว่น
คนละอันเลยผู้ชาย
โอ้ หล่อแล้วนี่
แล้วเหลืออีกอันหนึ่งเอาไว้ให้โกโกไลท์
ใส่แล้วหล่อนะใส่ดู
มันหล่ออยู่แล้วนี่ดูคนมันหล่อแล้ว
คนหล่อเนาะ
เออ
โอ้ขอเทสเนาะดูนะดู
โอเคโอเค
เฮ้
ท่านมีเขียนจดหมายมาด้วยนะเดี๋ยวอ่านให้พี่บ่าวฟังก่อน
โอ้โห
ช่วงนี้แดดลมแรงป้องกันสายตา สำหรับทีม YouTube ของ
อืม
มันต้องมี
เหรอ
เออ
อ๋อโอเคครับผมเกี่ยวเลยนะครับเกี่ยวเลย
โอ้เอาเอาถุงออกมาทีนี้โอ้ไม่เอาถุงออก
นะเอาไม่เอาไม่ได้ใส่เพิ่มเลยไง เกี่ยวไป
เอ๊ะเหลือของโกโกไลท์นะฮะเดี๋ยวโกโกไลท์มาค่อยมอบ
เออ เดี๋ยว เออดีว่ะ
ดีไหม
ครับผมขอบคุณครับ
มันมันดูไม่เห็นหน่วยตานะเวลาเหลสาวนะ
เดี๋ยว ไม่
ฮะ
ถ้าเป็นตำรวจสหรัฐเขาใส่นี่เลยเขาจะ
อ่า
เขาจะไม่ให้ไม่ไม่ให้มองเห็นตาเขาไง
ไม่เห็นลูกตาแต่ว่ามันชัดมาก
อ่า ใช่
ใส่กลางวันเนี่ยเหมือนแบบเหมือนแบบโล่งเลย
เออ ใช่
แล้วเวลาเราใส่เชื่อมดีมากเลยมันไม่ค่อยเจ็บตา
เออ เห็นเห็นถึงข้างในเลยเหรอ
เหรอ
เสื้อทะลุเลย
เออขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะขอบคุณครับผม
<laughs> โอเคครับครับผมครับขอบคุณครับผม
นะ
ที่เมตตาเนาะที่เป็นห่วงสายตาพวกเรา
เออ ครับ
นะครับผม
เออดีดี
โอเคแหละเนาะ
นะ แล้ว
ไหน
เสร็จแล้วบอกนานเลยอะไร
เขาวันยังไม่เสร็จเลยนะ
เหรอ
เออไม่ใช่ที่ผมมันที่เขา เออผมไทยผมจบมาที่ผม
อ๋ออันนั้นที่คือไถไถนา
ใช่
หน้าที่ไถ
จบ
วันนะจ้างเอาจ้างเขาวันเนาะ
อ๋อจ้างเขาวาน
อืม
เออดีดีดี
เอาครับขอบคุณพี่ไอดีที่มอบให้ใจทีมงานพวกเราครับผม
ครับผมขอบคุณแม่พี่บ่าวด้วยครับ
ครับผม อ่ะ
อืมโอ้ได้
อืมเรา
ของดีแล้วผม
นึกกบอะไรอยู่
ก็คือเขาปั่นนาพอปั่นนาปุ๊บกบมันหลบอยู่ในทุ่งนาเนาะ
อ่า อ่า ไม่ใช่ปั่นอันนี้ตอนไทย
ไถนา
อืม
ไถแล้วอันมันอาจจะไถไปโดนเบ้ากบ
อ่า
อันนี้กบนี่อร่อยนี่เนี่ยอยู่ในเบ้าแล้ว
ร้อยดิไม่ได้กบเลี้ยงนะกบธรรมชาตินะ
กบธรรมชาติแล้วมันก็เลยโดดออกมาแล้วก็จะจับเอา
อืม ใช่งวดนั้นผมผมไทยงวดแรกผมก็ได้อยู่ห้าตัวหกตัวอยู่
เหรอแต่ถ้าถ้าใช้ดีต้องมีคนเดินตามเนาะเดินตามหลังนี่จะได้เยอะเนาะ
เออ อ๋อใช่อยู่
เออ อ่ะก็ขอบคุณมากนะ
โอเคครับผมโอ้เป็นชอบเป็นมากเลย
เออ
ครับผมสวยมากเนาะ
ดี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 
แว่นสวยนะ
เออสวยด้วยมันมันเข้ากับหน้าตาด้วยไงมัน
พรุ่งพรุ่งนี้ลุยเปล่าไปเปล่านี่
ไปดิ
เออดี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 
วันนี้วันนี้หมดหมดหน้าที่แล้วผมไปกัน
เจ๋วเลย เมื่อกี้แม่แม่แม่รัดแก ฝากชมทีมงานเราด้วย
ว่า
อู้อ่ะ
เออ
แกมาถึงปากจูเยเลย
เหรอ
แก
เออก็ดีใจเนาะก็ดีใจธรรมดาแหละเนาะ
แกบอกว่ามันมันสวยสวยเทพื้นได้สวยมากไอชมมา
เออ เออ
สวยแบบโอเคเลย
เขาก็ไม่คาดคิดไม่คิดฝันเนาะว่าจะมีแล้วพยก็ทำเราพอพอทำได้ไงไม่ได้เก่งหรอกนะ
อ่า อ่าเราไม่ได้เก่งแต่ว่าเราก็โอเคอยู่
อืมพอมาเหมาะแม่ๆไปนะครับผม
พอพอได้งานประมาณแปดสิบเก้าสิบ
ใช่
ไม่ได้ร้อยบางเผลอๆอาจห้าสิบห้าสิบ
อ่า ครับผมได้อยู่แล้วก็ได้มันก็ดีกว่าเดิมอะเนาะดีกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ
เออเออ ไว้ไงดีกว่าเดิมแน่นอนเนาะ
อ่าเออ
อืมดีกว่าเดิม
อืมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนรอสวัสดีครับ
ครับผม ครับ